สวัสดีครับวันนี้สีมะก้อยไข่มดแดงตราบุญพลาพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงกระป๋องดีคักอาหารสั้นต่ำกินแกงหน่อไม้อาหารสั้นสูงกินก้อยไข่มดแดงนะครับผมเอาไข่มดแดงลงไปนะครับผมแอนข้าวคั่วแอนบักพริกผงแอนบักพริกสดแอนปลาแดกแอนผงชูรสนิดนึงแอนหอมแดงแอนผักซี่หอมแอนโคเล่โคเล่โคเล่แอนสแต็ก
สวัสดีครับพี่น้องป่าไปสู่คุณสุพนพอกันกับรายการอีสานพาสวบพี่น้องเอ้ยสอยสอยพี่น้องฟังสอยนุกแต่แต่บินขามหอไอเฟล อาหารสันต่ำกินแกงหน่อไม้อาหารสันสูงกินก้อยไข่มดแดงกันยังวะกันยังวะไข่มดแดงกระป๋องพี่น้องเอ้ยอัศจรอหันกระลั่นย่อไข่มดแดงกระป๋องตาบุญพลาพี่น้องครับผมหนึ่งกระป๋องร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยข่อยว่ามันแซ่บแซ่บแซ่บก็ของอันสดๆผู้เด้แล้วก็สิมีอันเห็ดเพาะกระป๋อง อืม บ่ต้องไปแง่ให้แสบดากอยู่พี่น้องเอ้ย อืม มันได้รสชาติของ ไข่มดแดงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้น วันนี้ก็จะก้อยไข่มดแดงแล้วก็ ทอดไข่มดแดงแล้วก็ตำถั่ว คือมันไม่มีกลิ่นอับอะไรทั้งสิ้นจ้ะ อืม ซื้อมาลองกินอ้อก็แซ่บเพื่อนอยู่ เพราะว่า ถ้าตลาดกับแพงคือกันล่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะอืม กินได้ทั้งปี อืม คือแบบว่า จะได้ texture ของแบบ ไข่มดแดงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอืม ผู้ใดซื้อไปแล้วลองซื้อแล้วแบบมันแซ่บมันเตะปากเขาเลยอืม มันแซ่บหอมหอม เปิดกระป๋องแล้วก็ ล้างน้ำนิดนึงอืม อร่อยมาก อันนี้เป็นทอดไข่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง เห็ดเพาะกระป๋อง เห็ดเพาะกับของตาลบุญพลาเฮือนอืม เพิ่นกำลังซื้อขาย เห็ดเพาะนี่ก็กินได้เลยเด้อืมบ่ไข่มดแดงแกงใส่ปลาหวานแกงใส่หน่อไม้แซ่บก้อยกับแซ่บไปยังวะอืมคือแบบแตกปุ๊บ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 เลยอืมอืมผักแพรวอืมอืมใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปร้านอาหารเก่ากระป๋องนี่แหละอืมเวลากินข้าวปากมันจะได้ texture ของไข่มดแดงร้อยเปอร์เซ็นต์อืมก้อนเตี๋ยอืมแล้วกินลงอืมอืมเห็ดเพาะก็แซ่บพี่น้องเมืองอยู่เมืองนอกคิดฮอดบ้านคุณฮอดซ่องนี่ก็กินได้เด้เนาะไข่มดแดงหายากข่อยก็บ่คิดว่าสิมีไข่มดแดงกระป๋องสิเด้ลองสั่งมาเบิ่งอืมแซ่บผู้ใดบ่มักก้อยก็อืมทอดใส่ไข่อืมได้ texture ของความมันอืมทอดใส่ไข่แห้งแซ่บอืมแซ่บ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 มาเนี่ย มันก็ตำบักทั่วพร้อมนะอืม สิบ่แซ่บไปจังได๋ พี่น้องก็เข้าใจตัวพี่น้องอีสานบ้านเฮาน่ะ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงมันสิบ่แซ่บจังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม อื้อหือ ตำบักทั่ว ถ้าเป็นบักทั่วสิบสองเดือนนี่แซ่บกว่านี้ อืม เห็ดเพาะ ก็ มี มีกลิ่นแบบสดใหม่มัน แซ่บเพื่อกันอืมหอม พี่น้อง อืม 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 แซ่บอืม ข้าวเวียกับข้าวเวียเว้ย ข้าวหมดกับแซ่บเพื่อกันล่ะ ข้าวเวียนอาหารสั้นต่ำได้น่ะมันอยู่ในน้ำเนาะ ไข่มดแดงอาหารสั้นสูงปลายไม้พุ่น บ่แม่นไข่มดแดงเทียมเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงอีหลีก็ร้อยอยู่แล้วอืม เปิดฝากระป๋องออกมาก๊อกรวด กินได้เลยพี่น้องเอ้ย ง่ายครับ ก็ต้องไปแง่มันยากอืม กินย่างเดียว อืม อืม ได้โปรตีน ผักหนอก แก่ซ้ำนะอืม ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ ลองไปซื้อมากินโลดพี่น้อง ป๋องหนึ่ง ร้อยเก้าสิบบาท ขายปีกขายส่งกลับไปถามมันเอาเด้อ อยู่ในเพจนั่นล่ะ เพจด้านบน ที่แท็กไปแล้วคลิกเข้าไปโหลด หรือว่าอันใต้เม่นกับทางเข้าไปโหลด อืม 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 จำนี่ละอืม อืม แซ่บไข่มดแดงกระป๋องตาบุญพลาอีหลี ลองสั่งมาเบิ่งบ่ผิดหวังอืม